สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกันกับแพรวค่ะ กินข้าวกับแพรววันนี้ เสนอเมนูนี้จ้าพี่น้องค่ะ ก้อยข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ ง่ายๆ นะคะ แล้วก็มีสะตอ คิดเมนูบ่ออก หรือสิเอิ้นว่าตำข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก แล้วแต่คนสิเอิ้นค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกันกับแพรวจ้าพี่น้องค่ะ บ่แม่นกินข้าว กินปุ้นค่ะ โอ้ น้ำลายแตก ใส่พริกเผานำเด้อจ้ามื้อนี้ มาค่ะ บัดนี้ ไม่เว้าหลาย ยายห่าง พุ้นนะจ้ะ เส้นข้าวปุ้น เวียดนามเหมือนเดิมค่ะ กะหล่ำค่ะ ลวก บ่แม่นลวก แล่นก่ายน้ำร้อนจ้ะ มันจั่งได้หยำกรุบๆ วันนี้ไม่ได้แกะนะคะ อยากแหนมาเนาะ ตีนไก่อิมพอร์ต <laughs> แพรวไปงานหลานจ้ะ อยู่สวีเดน บัดนี้ก็เลยแวะร้านอาหารไทย เลยได้มา 5 กิโล ตีนไก่ อยู่บ้านแพรวมันอึดจ้ะ แพงพร้อม กะหล่ำอันนี้หน้าหนาวบ่มีกินเลยจ้ะ อันนี้คือกะหล่ำหน้าร้อน จ๊วด สะตอ 2 เม็ดไปเลยจ้ะ เหม็น กินกับผัก มื้อนี้เป็นฟีลอยากกินส่ำนี้ค่ะมื้อนี้ กินอยู่กับฮ้องท้องก็ได้ ตีนใหญ่แฮงพี่น้องค่ะ พุ้น ป๊าด แซ่บ กินข้าวแล้วสิไปตามหาเนื้อ มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยว หอมแขก หอมตีขึ้นจมูก ตีนอวบมากคุณ กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ มันแซ่บ ลูกโกนอีกแล้ว มันกึดนะแม่ มันแซ่บ สามีแพรวเคยว่า เธอเนื้ออกไก่เธอก็ไม่กินนะ เธอมากินตีนมันนี่ล่ะ ผัวบ่ฮู้จักแนวแซ่บ ไปรอบนี้สิเต่งมาหลายๆ จ้า แนวกิน ฮู้หม่องมันล่ะ ห่างจากบ้านญาติแพรวแค่ชั่วโมงเดียว ขับรถ จวดเลยจ้ะบัดนี้ ไม่ถึงชั่วโมงนะ 40 นาที ความสุขของคนไกลบ้านพี่น้องค่ะ อาหารฝรั่งก็กินได้อยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าค่ำมานั่น กุ๊กๆ กวนๆ อยู่ในครัว หาแนวกิน มันบ่แล้ว มันบ่เผ็ดบ่เค็ม แฟนแพรวมันกินจืดคัก เกลือกับพริกไทยว่าซะ มาเด้อจ้า หาข้าวหาน้ำมากินนำกัน บัดสิว่าเนาะ อีนี่กินเป็นตาจ่อยเป็น <laughs> อย่าว่าให้หญิง ตะกี้หญิงอยากลดน้ำหนักอยู่ ซุมื้อบ่ลดละจ้ะ ลดหัวมันดอก กินข้าวแซ่บปานนี้ใส่มาลงพี่น้อง มีความรู้สึกแจ้ง แดดจะออก จวดแฮง พุ้น กินคำตาสวดไปเลยจ้ะ เผ็ดนัว แซ่บแฮง จวด คือแซ่บแท้ ข้างหัว สะตอนี่มันแฮงจ้ะ หน่วยใหญ่ แซ่บ สะตอยั่วๆ จ้า ผักอีเลิศ มันเลิศ สูนเด้ อีหยังกะเหี่ยมื้อนี้ เป็นอีหยังจะเป็นจั่งซั้น ทั้งหอม ทั้งสะตอ สะตอ 4 เม็ด หอม เพิ่มความเหม็นเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube กินข้าวกับแพรว มาจ้ะ